สวัสดีตอนเช้าวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ฮะ ไม่รู้ไปร้านออฟมั้ง เดี๋ยวพ่อจะพ่อจะดื่มนมตอนเช้านะคะ ปกติเอ๊ะตั้งแต่พ่อออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาได้อาทิตย์กว่าพ่อก็ทานทางสายยางนะคะ แต่วันนี้จะให้พ่อทานที่ปาก <laughs> ทานนมทานเป็นนมนะคะกลืนคล่องคอ ถ้าพ่อทานได้ก็หมอก็จะใส่ยางออกให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวพ่อจะดื่มนมนะคะ พ่อกินนมต่อนะ พ่อจ๋า เมื่อกี้พ่อเป็นอะไรอ่ะ กินนมต่อนะ กินนมต่อนะ นี่นะคะนมของพ่อนะ จะใช้สลิงดูนี้จูดมาให้พ่อกินนะ กินต่อนะพ่อจ๋ากินนมต่อนะ กินให้แข็งแรงนะ จะป้อนต่อละ อืมอ่ะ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  พ่อเป็นอะไร พ่อเป็นอะไร กินนม กินนมเยอะๆจะได้แข็งแรง กินยังไงกินยังไง แล้วพ่อพงกหัวมาไงอ่ะ พ่ออยากได้หมอนไหม อยากได้หมอนไหม อยากได้หมอนไหม อยากหนุนหมอนไหม อยากหนุนหมอนใช่ไหม อ่ะพงกหัวขึ้นมาพงกหัวขึ้นมา อ่ะ โอเคอยากได้หมอนใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอาหมอนใส่ก่อนนะ กินนมต่อนะ พูด กลืนกลืนยัง กลืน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  กลืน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 ยังเนี่ย ถ้าพ่อกลืนได้เดี๋ยวให้หมอเอาสายยางตรงจมูกออก พ่อยัง พ่อกลืนนม กลืนยัง กลืนเนี่ย กลืนยังเนี่ยอย่าอมไว้นะเดี๋ยวสำลัก ใช่ปะ พ่อเก่งมากเลย เก่งมากเลยนะ กินต่อนะ คืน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 ยัง อะอะ กินยังกินยัง กินยัง เออพูดกระฉูดเลยพูดกระฉูดเลย พูดกระฉูดเลย พูดกระฉูดเลย พ่อเก่งมากเลยทั้งหล่อทั้งเก่งเลยนะรู้ไหม ทั้งหล่อทั้งเก่งเลยนะ เดี๋ยวกินนมเสร็จจะได้กินยานะ นะ นะ พูดคืนคืน คืน ฟัง ว่าพ่อเอาหมอนเอาเอาหมอนลงดีกว่าไม่งั้นกลืนลำบากอ่ะ โอเคนะเออ กินต่อนะ อืม พ่อคนเก่งนะ พ่อเก่งนะ พ่อจะได้แข็งแรง พ่อกลืนเองได้ หมอก็เอาสายยางออกจากจมูกให้ นะ พ่อกลืนเองได้ อืมเอาหัวลงดิเอาหัวเออ ต่อนะ กินต่อนะ พ่อดื่มนมพ่อดื่มนม พ่อดื่มนม พ่อดื่มนมเก่ง พ่อจะได้แข็งแรง กินนะ กินนะ เอาหัวขึ้นมาเลย แงนแงนกับแงนกับหัวตั้งอันไหนขึ้นได้ อันไหนขึ้นได้ง่ายง่าย อันไหนขึ้นได้ง่ายง่าย อ่า อะไรนะอะไรนะอะไรนะ ต้องเอาหัวขึ้นมาคืนเหรอ หรือว่าไงต้องเอาหัวขึ้น นะ คืน คืน พ่อจะได้แข็งแรงนะลุกขึ้นมาเดินเหินได้สบาย นะ นะ เอาเหรอเอาหลอดนี้หมดเลยมีสามสิบเลย แล้วเดี๋ยวกินยา กินหน่อยเดียวอะหลอดนี้หน่อยเดียว ให้หมดหลอดเลยหลอดนี้ เก่งมาก นิดเดียว นิดเดียว โอเคเดี๋ยวจะได้กินยานะ กินยานะตอนนี้กินยานะ ยานะ ผมนิดหน่อย อืม กินยานะ กินน้ำก่อนไหม น้ำก่อนไหม น้ำเข้าปากหรือว่ากินยาเลยกินยาเลยดีกว่า กินยาเลยดีกว่า กินยา กินยาเลยนะ กินยานะอันนี้เป็นหลอดนี้เป็นยานะ โอเคนะ กินยา อ่ะอ่ะหันมาหันมาหันมา หลอดนี้เป็นยานะ ตั้งใจกิน กลืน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  กลืนรีบรีบกลืนเดี๋ยวขม รีบกลืนเดี๋ยวขมปาก รีบรีบกลืน ขมปากเออไม่ต้องรีบมาก ไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวขยะอีกนิดนึงอีกนิดนึง เก่งมากหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่ามาน้ำเปล่ามามา อือ หายขมยัง น้ำเปล่านะ น้ำเปล่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อืมแม่มาเกาะพ่อ ผีเสื้อ ผีเสื้อมาเกาะพ่อ มีผีเสื้อมาเกาะผีเสื้อตัวน้อย ผีเสื้อตัวน้อยมาเกาะพ่อ เอาน้ำเปล่าอีกไหม ไม่เอาแล้วอิ่มแล้วนะ น้ำเปล่ากลัวปากดีกว่ามั้งมีนมติดเต็มปากเลย อ่ะ อุ้ยผีเสื้อตัวน้อยมาเกาะพ่ออ่ะ ฮะ เอานมใช่ไหม เอานมนะ ฮะ อะไรนะ กินกินนมกินนมจะได้ไม่ขม ผีเสื้อตัวน้อยมาเกาะพ่ออ่ะ ผีเสื้อตัวน้อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายขมยัง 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 เอาน้ำเปล่านะ น้ำเปล่าหน่อยนะ น้ำเปล่าหน่อย ล้างปาก เป็นไร ฮะ เป็นอะไรให้อย่าดึงอย่าดึง ไม่มีผีเสื้อตัวน้อยมาเกาะพ่อ สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อดื่มนม มีผีเสื้อตัวน้อยมาเกาะพ่ออ่ะ เดี๋ยวให้ดูผีเสื้อตัวน้อย มีผีเสื้อตัวน้อยมาเกาะพ่อเป็น ผีเสื้อตัวน้อยมาเกาะพ่อเดี๋ยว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 มันจะถ่ายให้ดู พ่อจ๋ากินนม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอามือออก นี่ ผีเสื้อตัวน้อย
อ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อ
อะไร
อ๋อมันเถอะ
ช่างมันเถอะ <laughs> พ่อบอกช่างมันเถอะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ ใครเอ่ยใครเอ่ยสวัสดีค่ะใครให้กำลังใจพ่อมานะ คุณอะไรอ่ะคุณตุ้ย อะไรอ่ะ อันภาษา เอช เอ อะไรเนี่ย ขออะไรคุณพ่อป่วยเป็นอะไรคะขอให้พระคุ้มรักษาค่ะ อ๋อพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะน้ำท่วมปอด <laughs> พ่อเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้อาทิตย์กว่านะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ขออนุญาตลงไลน์ค่ะสวัสดีค่ะ